ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มเรียนในเรื่องของจำนวนนะคะ ตามหนังสือเลยนะคะตามหนังสือเรียนนะคะตามหนังสือเรียนเล่มนี้นะคะ ที่คุณครูจีให้ไปใช่ไหมคะ เด็กๆทุกคนจะได้ไปแล้วนะคะ เราจะเริ่มเรียนตามนี้นะคะ ดูนะ ทีนี้เราจะ ดูก่อนนะคะ แล้วค่อยทำการบ้านนะคะ เพราะคุณพ่อคุณแม่ก็เหนื่อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นดูครูจีนะลูกนะ เด็กๆดูนะคะ ดูไม้ไอติมนะคะไม้ไอติมเนี่ยมีสีอะไรบ้างบอก teacher จีตินะคะมีสีอะไรคะ สี เหลืองนะคะ yellow สีอะไรคะ green สีอะไรลูกสีเขียวต่อไป สีอะไรเนี่ย purple สีอะไรคะ สี purple ก็คือสีม่วงนะคะต่อไปสีอะไรลูก red red สีอะไรคะ สีแดงต่อไปก็คือสีอะไรคะ orange สีอะไรคะลูกสีส้มนะคะ เมื่อหนูรู้สีแล้วนะคะครูจีถามว่าแต่ละสีนะคะมีจำนวนเท่าใดนะคะตอบ teacher จีได้ไหมคะ ตอบได้เก่งมากเลยอู้ very good ครูจีได้ยินด้วยนะเนี่ยนะคะ มีจำนวนแค่เท่าไหร่คะนับเวลาเรานับจำนวนเราจะนับที่1นะคะนับจำนวนของสิ่งของเรานับที่1เมื่อลงท้ายด้วย1ก็แสดงว่ามีอยู่แค่1เท่านั้นนะคะก็คือมีอยู่1นะคะมีอยู่1สีทุกสีเลยมีอยู่แค่จำนวนแค่1นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเรา ลบพวกนี้ออกไปก่อนนะคะ นะคะเดี๋ยวคุณครูจีจะวางให้ดูอย่างนี้นะนะคะครูจีจะมาดูให้ดีดูอย่างนี้นะอย่างนี้แล้วกัน อย่างนี้แล้วกันนะคะทำทางรถไฟแล้วกันปุดจึกฉักฉึกฉักปูนปูนนะคะทีนี้เวลาเราใส่เด็กๆดูนะคะเรียกว่าเขาเรียกว่าเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์นะคะก็คือเครื่องหมายเท่ากับนะคะจะบอกจำนวนว่ามีเท่าใดนะคะ เราจะดูซิสีม่วงมีจำนวนเท่าใดครูจีให้เลขมาเลข1กับเลข2เลข1เสาธงเลข2เป็ดลอยน้ำจำได้ไหมนะคะ เอาเลขอะไรไปใส่ดีนะคะ เอา1หรือ2ไปใส่ดีจำนวนดูดิคะ1หรือ2ไปใส่ดีคะ1นะคะ1 1 1อยู่นี่ไหมหรืออยู่นี่ ไม่ใช่อยู่นี่นะเอาเลข1ไปวางค่ะนะคะเห็นไหมคะเด็กๆดู ไม้ไอติมสีม่วงมีค่าเท่ากับ จำนวนมีค่าจำนวนเท่ากับ1นะคะพอไล่ลงมานะคะ สีเหลืองก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ1เช่นกันไล่ลงมาอีกบอก teacher จีติสีส้มมีเท่ากับเท่าไหร่คะ1เหมือนกันนะคะต่อไป สีแดงมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอาสีบอกให้ teacher จีหยิบอะไรไป นะคะ สี แดงมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ1 1อีกเหมือนเดิมนะคะต่อไป สีเขียว สีเขียวนะสีเขียวแถมหน่อยสีเขียวแถมหน่อย ถ้า teacher จีมาวางแบบนี้ล่ะ นะคะ นับดูซิมีกี่อันนะคะนับอย่างนี้นับที่1ใช่ไหมคะลูก1 2 1 2แสดงว่ามีเท่ากับ2นะคะค่าของมันก็คือมี2อันนะคะมี2อันเพราะนั้นเอาเครื่องหมายเท่ากับมาใส่จะเอา1มาใส่ได้ไหมนับได้2นะคะนับได้2เอา1มาใส่ได้ไหมคะ ไม่ได้ต้องใส่เลขอะไรลูกต้องใส่เลข2เป็ดลอยน้ำนะคะให้เด็กๆจำไว้นะคะ ให้เด็กจำไว้นะคะ ทีนี้มาดูใหม่ถ้า teacher จีวางแบบนี้นะคะตึงตึงทีนี้ครูจีจะสอนเลข1กับเลข2นะคะจำนวนเลข1กับเลข2นะว่ามีจำนวนเท่าใดนะคะเอาแค่1กับ2ก่อนเอาให้รอดก่อนนะลูกนะยังไม่ต้องเอาหลายจำนวนเดี๋ยวจะงงนะคะเอาแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยว teacher จีจะสลับนะคะดูนะมี1กับ2นี่แหละจะสลับกันอยู่อย่างนี้เลยนะคะ ทีนี้เรามานับสีม่วงกันสีม่วง มีเท่าไหร่คะเด็กๆนับค่ะ1 2ใส่เลขอะไรคะใส่เลข อะไร ใส่เลขอะไร two two นะคะ two 2นะคะนับได้2ก็ใส่เลข2เพราะว่ามีจำนวนเท่ากับ2เท่านั้นเองนะคะเพราะบอกว่า1ใส่เลข1 2ใส่เลข2ก็หมายความว่ามันยังไงมันมีจำนวนเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นนะคะถ้าเกิดมีอยู่1อันนี้มี1เราก็ต้องทำอะไรใส่2ได้ไหมทีนี้ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น1นะคะแต่ถ้าเอา1 2ก็ต้องเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนตัวเลขไปแล้วต้องแต่เลข2นะคะ ตอนถัดมานะคะสีเหลืองมีจำนวนเท่าใดคะ นับได้1ก็ต้องใส่เลขอะไรคะ เลข1นะ ไม่เกี่ยวกับ2นะคะต่อไป สีส้มแล้วนะ orange orange 1 2ก็ต้องใส่เลขอะไรคะ ใส่เลข2นะคะตามให้ถูกนะต่อไปสีแดงมีเท่าไหร่คะจำนวน1นับได้1ก็ต้องใส่เลขอะไรคะเด็กๆต้องจำตัวเลขให้ได้ด้วยนะเลข1เสาธงนะคะมีอยู่1ก็ต้องใส่เลข1นะคะให้ถูกต้องต่อไปสีเขียวมีอยู่เท่าไหร่คะ1 2นะคะใส่เครื่องหมายเท่ากับนะเท่ากับบอกว่ามันมีอยู่จำนวนเท่าไหร่นะนะคะ1 2ก็ต้องใส่เลข2เป็ดลอยน้ำนะคะ1ออกไป1ออกไป1ออกไปเลยไม่ถูกนะคะโอเคไหมคะลูกนะจำได้นะคะอ่ะทีนี้หนูมาดูนะคะ teacher จีจะให้หนูดู ให้หนูทำการบ้านมาส่งครูจีด้วยแล้วก็จะให้หนูต่อไม้ไอติมยังอยู่ไหมคะไม้ไอติมยังอยู่ไหมนะคะอย่างเช่นเลข1เห็นไหมคะ teacher จีต่อไม้ไอติมไว้เลข1นะคะ1เลข1นะคะ เลข1อาราบิกนะต่อไปครูจีต่อไม้ไอติมไว้ด้วย torch Number two teacher G เนี่ยนะคะ <laughs> มันไปโดนอะไรเห็นไหมคะ นี่เลขอะไรจ้าเลขเด็ก นี่ก็คือเลขอ่ะเอียงมาหน่อยนะเอียงมาหน่อยเลข2ก็ต้องเอียงมาหน่อยเลข2เป็ดลอยน้ำคอเป็ดเขาต้องมีหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็คือเลข อันนี้ไม่เกี่ยวนะอ่ะ2นะคะ2หรือเราจะเอานี้มาวางก็ได้ ถึงแม้ไปคนละสีก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสีเดียวกัน1 2ก็ต้องใส่เลข ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 2 เหมือนกันนะคะ เข้าใจไหมคะลูกนะจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนแสงก็ไม่เกี่ยวกันนะคะ สีอะไรก็ช่างแต่เราจะต้องนับ 1 2ไอ้1กับ2นี่ยังไม่ยากนะคะแต่บางคนอาจจะยังจำไม่ได้เราก็เน้นกันอีกทีนึงนะลูกเนาะครูจีจะค่อยๆขึ้นไปนะคะ เพราะนั้นให้หนูดูก่อนนะ ให้จำให้แม่นๆด้วยนะคะจำอันนี้เสร็จนะคะ แล้วเราก็จะไปทำการบ้านกันนะคะ โอเค